สวัสดีครับ พบกับของสวยๆ เครื่องประดับงานเก่างานโบราณจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ต้นกับนิกด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ ย้ำอีกทีทุกชิ้นจากทางร้านเนี่ยจะเป็น เอ่อ เครื่องประดับงานมือสองแท้ๆจะไม่ได้ทำขึ้นใหม่ ดังนั้นถ้าต้นขายแล้วก็คือหมดแล้วหมดเลย พี่ๆชอบชิ้นไหนนะครับ อย่ารีรอที่จะกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ ก่อนจัดส่งต้นกับนิกจะเช็คแล้วก็ตรวจสอบสภาพนะครับ รวมถึงชุบล้างทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อย พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมของสวยๆประจำวันนี้กันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่งานชิ้นแรกกับสร้อยคอมรกตโคลอมเบียประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามสิบจุดศูนย์สาม กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตโคลอมเบีย เจ็ด เม็ด น้ำหนักรวม ห้าจุดเจ็ดหก กะรัต นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรอีก หนึ่งร้อยสาม เม็ด รวม สองจุดศูนย์หก กะรัต ความยาวสร้อยนะครับ สิบหกจุดหก นิ้ว ราคาขายส่งต่อเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สวยงามแล้วก็ราคานะครับ ซื้อกันแบบเบาๆ ซื้อกันแบบง่ายๆกันไปเลยสำหรับชิ้นงานนี้ ความโดดเด่นอยู่ที่เรือนเพชร ซึ่งฉลุลายได้อย่างสวยงาม แล้วก็เป็นสายสร้อยงานเก่านะครับ ที่ประดับมรกตโคลัมเบีย สีของมรกตโคลัมเบียเนี่ยจะเป็นสีเขียวมีออร่า สีออกสไปซ์แบบนี้เลย พี่ๆดูสีของเขาสิครับ มีออร่าแล้วก็มีเสน่ห์นะครับ น่ามองมากๆ ส่วนตัวเรือนเขาจะเป็นตัวเรือนเพชรงานเก่านะครับ จะฉลุลายได้อย่างละเอียดอ่อนหวานแล้วก็ลงตัวมากๆ เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีครับ ข้างในสะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับ ส่วนตัวสายสร้อยมาในรูปแบบที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์ครับ สายสร้อยลายแบบนี้หนาไม่บาง ตัวล็อกมาในสภาพที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นตัวล็อกแบบสองชั้น เป็นแบบเสียบแล้วก็จะมีตัวหนวดกุ้งล็อกด้านข้างอีกชั้นหนึ่ง น่าซื้อที่สุดเลย กดจองมาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานชิ้นถัดไปนะครับ กับงานสร้อยข้อมือแก้วโป่งข่ามเกาะทองงานเก่าครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบเก้าจุดเจ็ดหก กรัมนะครับ ประดับด้วยแก้วโป่งข่ามหลากชนิด หน้ากว้างสร้อยนะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ความยาว สิบเจ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน บาท อยากให้พี่ๆรีบกด ซี เอฟ เข้ามาเลย เส้นนี้เป็นงานเก่าที่สวยงามจริงๆนะครับ แก้วโป่งข่ามเผื่อพี่ๆท่านไหนจะยังไม่ทราบนะครับว่าเป็น หินนะครับ แล้วก็เป็นอัญมณีเนี่ยนำโชค ซึ่งนำมาซึ่งสิ่งมงคลต่างๆเนี่ยรอบด้านเลย คนไทยแต่โบราณโดยเฉพาะคนเหนือนะครับ มีความเชื่อว่าแก้วโป่งข่ามจะมี คุณนะครับในด้านต่างๆ ห้า ประการด้วยกัน เช่น หนึ่ง นะครับ ช่วยทำให้ทรัพย์สินเนี่ยเจริญงอกงามเพิ่มพูน สอง ช่วยป้องกันไม่ให้เป็นโรคภัยร้ายแรง สาม ช่วยทำให้นะครับเจริญก้าวหน้าทางด้านการงาน สี่ ช่วยทำให้แคล้วคลาดและก็ปลอดภัยจากอันตราย และประการที่ห้าสำคัญมากๆเลย ช่วยทำให้ชีวิตเรามีแต่ความสุขความเจริญครับ ความหมายดีแบบนี้พี่ๆนะครับที่รักงานเก่าโดยเฉพาะงานโป่งข่ามที่มาในรูปแบบสายสร้อยงานเก่าแบบนี้ไม่ควรพลาดต้นบอกเลยว่าให้รีบกด ซี เอฟ สายสร้อยแน่นหนาแข็งแรงสายสร้อยเนี่ยสวยงามมากๆเขาจะทำเป็นลายก้างปลานะครับ ส่วนแก้วโป่งข่ามหลากชนิดก็จะมีตำหนินะครับในเนื้อแก้วบ้างตามธรรมชาติของอัญมณีนะครับ ตัวชิ้นงานมาในสภาพที่ดีใส่เสริมเอาเคล็ดเรียกสิ่งดีๆต่างๆเข้ามาสู่ตัวเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ เรามาต่อกันที่งานแหวนงูประดับเพชรซีกเรือนทองงานเก่าครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดศูนย์หนึ่ง กรัมประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับหน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบหกจุดห้า ราคาขายส่งต่อ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวชิ้นงานนะครับ เขาจะเป็นงานเก่าอยู่บนเรือนทองที่อยู่ในสภาพที่ดีสมบูรณ์เลยนะครับ ตัวแหวนงูเนี่ยคนไทยสมัยก่อนเนี่ยจะมีความเชื่อว่าแหวนงูเครื่องประดับที่ทำเป็นรูปงูจะช่วยป้องกันคุณไสยแล้วก็สิ่งไม่ดีต่างๆไม่ให้เข้ามาสู่ตัวเรานะครับ อีกประการหนึ่งเลยแหวนงูมี คุณ ด้านเมตตาอย่างมากเลยก็คือเหมาะกับ พี่ๆนะครับที่ต้องติดต่อค้าขายกับลูกค้าใส่แหวนงูเอาเคล็ดเนี่ยช่วยเรียกเสน่ห์ให้กับตัวของเราและก็ยังทำให้ ลูกค้านะครับหรือว่าคนที่เราติดต่อด้วยเนี่ย มีเมตตากับตัวเรางานดีครับสำหรับชิ้นงานนี้เป็นงานเก่าที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตัวเพชรซีกที่ประดับแบบรองซับเล่นไฟดีครับงานเก่าแท้ๆมาในสภาพสมบูรณ์แบบนี้น่ามีไว้ใช้จริงๆครับ เรามาที่งานเพชรเก่ากันบ้างครับกับแหวนเพชรชูเรือนฉลุลายงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นปาหะ น้ำหนักรวม สามจุดแปดสอง กรัมประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ หกสิบเก้า ตังแบ่งเป็นเพชรยอดเหลี่ยมเกสรหนึ่งเม็ดประมาณ สามสิบสาม ตังแล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก สามสิบหก เม็ด รวม สามสิบหก ตังหน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายส่งต่อถูกมากๆเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยแล้วก็ดูวินเทจมากๆเลยครับ ตัวชิ้นงานเขาจะเป็นเรือนเพชรแบบทรงชูนะครับโดยที่เขาจะชูเม็ดยอดเพชรเกสรเม็ดยอด ขาวนะครับใช้ได้เลยแล้วก็ข้างในสะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยเล่นไฟวิบวับส่วนเพชรกุหลาบที่ประดับก็เล่นไฟดีไม่บอดนะครับมาในรูปแบบที่ ถ้าพี่ๆชอบสะสม งานเพชรเก่าโดยเฉพาะตัวเรือนแบบชูแบบนี้นะครับวงนี้อยากให้รีบกด ซี เอฟ เข้ามาเพราะว่าต้นส่งต่อให้พี่ถูกจริงๆเม็ดยอดเนี่ยประมาณ สามสิบสาม ตังวัดจากการทาบหน้าเพชรไม่ได้แกะช่างเล่นไฟวิบวับนะครับถ้าพี่ๆรักงานเพชรเก่าและอยากได้แหวนเพชรเก่าที่เพชรเม็ดใหญ่ๆหน่อยในราคาที่ไม่แพงวงนี้ต้องรีบ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยครับ เรามาต่อกันที่งานเพชรจิวเวลรี่กันอีกสักวงหนึ่งครับกับแหวนเพชรประกบดอกพิกุลสามช่อนะครับตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดแปดเก้า กรัมประดับเพชรนะฮะ สี่สิบ เม็ดรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ กะรัตเลยนะครับหน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรขนาดแหวน สี่สิบแปด ราคาขายส่งต่อสุดคุ้ม สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คุ้มจริงๆแล้วก็ถูกจริงๆสำหรับแหวนเพชรวงนี้นะครับตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะดีไซน์โดยการใช้เทคนิคการนำเพชรมาประกบกัน โดยการประกบเนี่ยใช้ฝีมือมากๆเลยนะครับ จะดูเหมือนเพชรเม็ดใหญ่เลย เพชรขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้ครับ ดูประกายของเพชรแล้วก็น้ำของเพชรประกอบไปพร้อมๆกับที่ต้นบรรยายได้เลยนะครับ ขนาดแหวน สี่สิบแปด สามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดขนาดได้นะครับ เพิ่มขนาดละ สองร้อย บาท ลดขนาดฟรี ชิ้นงานสวยมาในสภาพที่ดีมากๆเลย แหวนเพชรแบบนี้พี่ๆสามารถที่จะมีไว้ใช้ใส่ติดนิ้วได้เลยนะครับ ใส่ออกงานก็ไม่อายใคร ตัวเพชรวิ่งไฟดี กด ซี เอฟ กดจองเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันที่งานกำไลเพชรกันบ้างนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบห้าจุดศูนย์หก กรัม ประดับด้วยเพชรทั้งหมด ยี่สิบสี่ เม็ด รวมประมาณ หกสิบ ตังค์นะครับ หน้ากว้างของตัวกำไลเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อนะครับ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท ตัวกำไลเขาจะเป็นลักษณะวงรีใส่ง่าย ตัวล็อกแน่นหนาสมบูรณ์ ตัวล็อกนะครับเป็นระบบสองชั้น ตัวเสียบแล้วก็จะมีตัวหนีบนะครับ คอยล็อกอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นกำไลที่ใส่เทียบกับข้อมือต้นนะครับ ซึ่งก็ใส่เห็นชัดแล้วก็เป็นขนาดที่เหมาะกับการใช้งานได้ในทุกๆวันครับกำไลแบบนี้เป็นแบบเรียบหรูดีไซน์ดี เขาจะใช้เทคนิคการฝังเพชรแบบฝังสอดนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวเพชรเนี่ยไม่เกี่ยวเสื้อผ้า เวลาจับเราเอามือลูบๆนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเลยว่า smooth นะฮะ แล้วก็เวลาใส่เราก็ไม่ต้องระวังมาก จะไม่เหมือนพวก งานที่ว่าชูขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เวลาใส่เนี่ยเราต้องระวังนิดนึง เพชรที่ประดับ เป็นเม็ดเล็กขาวเล่นไฟดีข้างในก็สะอาดใช้ได้นะครับ เวลาที่กำไลโดนแสงจะเรืองรองแบบนี้เลย ตัวเรือนแน่นหนาแข็งแรงสมบูรณ์และที่สำคัญราคาไม่แพงครับ กำไลวงนี้จะทำให้ทุกๆวันของพี่มีแต่กำไรแน่นอน รีบกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ เรามาต่อกันที่งานสร้อยข้อมือ พรีมาโกลลายดอกไม้กับผีเสื้อนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ทองคำขาว สิบสี่ เค น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดสามห้า กรัม หน้ากว้างสูงสุดของสร้อยข้อมือนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ความยาว สิบหกจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มเพียง สามหมื่น ห้าพันแปดร้อย บาท งานสวยงานน่ารักนะครับ แล้วก็ตัวชิ้นงานเนี่ยโดดเด่นด้วยดีไซน์มากๆเลย ดีไซน์ของเขาจะมีความหวานนะครับ โดยการใช้รูปหัวใจนะครับ ต่อกันเป็นแต่ละข้อแล้วก็แต่ละหัวใจเนี่ยอันใหญ่นะครับ เขาก็จะใช้ ผีเสื้อนะครับ แล้วก็ดอกไม้ประดับอยู่ด้านบน สวยงามลงตัวเป็นงานที่ใครใส่ก็ดูน่ารัก ใครใส่ก็ดูน่ามองครับ สร้อยพีมาโกเส้นนี้มีดีไซน์ที่สวยงาม พี่ๆสามารถที่จะ ใช้ใส่ติดข้อมือได้เลยนะครับ ทั้งการทำงานเนี่ยดีไซน์ของเขาก็ดูเรียบร้อย หรือจะใส่ออกงานใส่ไปเที่ยวก็ดูดีครับ งานพีมาโกเป็นงานทองที่ มีมาตรฐานแล้วก็เป็นงานแบรนด์ระดับโลกนะครับ ดังนั้นเรื่องดีไซน์แล้วก็เรื่องของมาตรฐานของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยดีงามมากๆกดจองมาเลยครับ มาต่อกันที่งานจี้เข็มกลัดเพชรเรือนฉลุลายงานเก่าครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะน้ำหนักรวม เก้าจุดเจ็ดแปด กรัม ประดับด้วยเพชรนะครับ รวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด กะรัต แบ่งเป็นเพชรยอดเหลี่ยมเกสรนะครับ เม็ดใหญ่เลย หนึ่ง เม็ด สามสิบสาม ตังค์ นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรกุหลาบย่อยอีก เจ็ดสิบเก้า เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์สี่ กะรัต หน้ากว้าง สองจุดแปด คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ ราคาขายส่งต่อ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท คุ้มมาก ดีงามมากๆเลยสำหรับจี้เข็มกลัดเพชรชิ้นนี้ ตัวเพชรเกสรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยก็ตำหนิน้อยครับ เพชรกุหลาบที่ประดับเล่นไฟดี ตำหนิน้อยเช่นเดียวกันโดยรวมมาในสภาพที่ดีสวยงามครับ ตัวด้านหลังจะเป็นเข็มกลัดนะครับที่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ตัวชิ้นงานสวยหวานมากๆเลยครับ จี้เข็มกลัดเพชรแบบนี้ปัจจุบันหายากแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆเป็นคนสะสมงานเพชรเก่า ชอบจี้เพชรหรือว่าเข็มกลัดเพชรแบบโบราณ งานชิ้นนี้ ต้องรีบกด ซี เอฟ ต้องรีบกดสั่งซื้อเข้ามา ตัวเรือนฉลุลายได้อย่างอ่อนหวานแล้วก็ลงตัว โดยมีความประณีตนะครับ อยู่ในชิ้นงานแบบเต็มๆ กด ซี เอฟ มาเลยครับ เรามาต่อกันที่แหวนมุกมาเบ้เรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ แปด จุดเจ็ดสี่ กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยมุกมาเบ้นะครับ ขนาดประมาณ สิบสาม มิล มันวาวสวยงามมากๆเลย แล้วก็หน้ากว้างแหวนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายสุดคุ้มนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เป็นงานเก่าที่ดูวินเทจมากๆเลยครับ ตัวชิ้นงานนะครับจะทำแบบเรียบหรูใช้ทองเยอะดูที่ก้นแหวนกันนะครับ เขาทำเป็นแกะลายสวยงามที่ก้นแหวนนะครับ มีดีเทลแล้วก็มีความละเอียดตัวก้านมาในสภาพที่สมบูรณ์หนาไม่บางครับ ส่วนตัวมุกมาเบ้เม็ดใหญ่นะครับ ก็มันวาวสวยงามสีแบบนี้เลย ถ้าพี่ๆรักงานมุกโดยเฉพาะงานเก่า แหวนมุกมาเบ้วงนี้เหมาะที่จะเป็นแหวนไว้ใส่สวยๆติดนิ้วได้ในทุกๆวัน ไม่เกี่ยวเสื้อผ้าใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์อย่าบอกใครเลยนะครับ สำหรับแหวนมุกงานเก่าวงนี้ส่งต่อให้ในราคาถูกจริงๆ รีบกด ซี เอฟ มาได้เลยครับ เรามาต่อกันที่งานแหวนทับทิมพม่าแถวเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด กรัมประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ หน้ากว้างของแหวนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายส่งต่อนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทดีงามมากๆ ราคาดีด้วยนะครับ สำหรับแหวนทับทิมเรือนทองงานเก่าวงนี้ ที่พี่ๆสามารถที่จะใช้เป็นแหวนใส่ติดนิ้วได้เลย ซื้อใส่เองก็ได้ หรือจะซื้อฝากนะครับ คนที่พี่ๆรักก็ดีครับ งานของตัวแหวนวงนี้เนี่ยเด่นสะดุดตาด้วยทับทิมฮะ เขาจะเป็นทับทิมพม่า สีชมพูเข้มนะครับ จัดทำเป็นเรือนแถวทั้งหมด สาม แถว โดยที่แถวกลางเนี่ยเขาจะฝังแล้วก็เล่นลายเหมือนตาม้านะครับ ส่วนด้านข้างจะใช้ทับทิมเม็ดเล็กๆเรียงเป็นแนวเป็นสองแถวขนาดที่ด้านข้างก้านแหวนมาในสภาพที่ดีครับ สมบูรณ์แน่นหนาไม่บุบบี้ งานดีใส่ติดนิ้วได้เลยไม่เกี่ยวเสื้อผ้าอีกต่างหาก กดจองเข้ามาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานสร้อยข้อมือพลอยขั้นเพชรแบบหวานๆกันบ้างครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบจุดห้าศูนย์ กรัมประดับด้วยพลอยหลากชนิดนะครับ อาทิเช่น ทับทิมพม่า เผาเก่าบุษราคัมบางกะจะเผาเก่า ไพลินซีลอนนะครับ เผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน นอกจากนี้ยังประดับด้วยเขียวส่องนะครับ เพชร สิบหก เม็ดรวม หกสิบ ตังค์หน้ากว้างอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ความยาว สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเพียง สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้ บอกเลยว่าถ้าพี่ๆรักแล้วก็สะสมงานพลอยไม่ควรพลาดเลยได้พลอยที่เอ่อเป็นพลอยที่น่าสะสมแล้วก็มีราคานะครับ ทั้งทับทิมพม่า บุษราคำบางกะจะไพลินซีลอนเขียวส่องเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดแล้วนะครับ ชิ้นงานมาในแบบเรียบหรูเขาจะใช้พลอยนะครับ ประดับต่อกัน สอง เม็ดแล้วก็คั่นด้วยเพชรอีก สอง เม็ด ตัวชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บุบบี้ตัวล็อกนะครับ แน่นหนาแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เช่นเดียวกัน สีของพลอยที่ประดับนะครับ เขาจะให้สีที่โดดเด่นไม่อ่อนจนเกินไปแล้วก็ไม่มืดนะคะ เป็นสีแบบหวานๆ ใส่ยังไงก็สวยครับสำหรับสร้อยข้อมือพลอยอาชิ้นนี้นะครับ ถ้าพี่ๆเป็นคนรักงานพลอยแล้วก็กำลังมองหาสร้อยข้อมือสักเส้นหนึ่งนะครับ ไว้ใส่ติดข้อมือที่เน้นงานที่แบบเรียบๆหรูๆนะครับ แล้วก็ดูสดใสให้ความสุขความชื่นบานในชีวิตประจำวัน เส้นนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนครับ กด ซี เอฟ มาได้เลย เรามาต่อกันที่แหวนทับทิมเรือนดอกบัวเพชรงานเก่าครับ ตัวเรือนเขาจะเป็นทองเคงานเก่าน้ำหนักรวม หกจุดห้าเจ็ด กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่าดิบนะครับ แล้วก็เพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ สิบหก ตังแบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ เกสร หนึ่ง เม็ด เจ็ด ตัง แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก หก เม็ดรวม เก้า ตัง หน้ากว้างแหวน หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ชิ้นงานสวยเป็นงานเก่านะครับ ที่อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้มากๆเลย ตัวชิ้นงานเขาจะทำขึ้นเรือนนะครับ เป็นดอกบัวเพชร ตัวดอกบัวเนี่ยจะประดับด้วยทับทิม ซึ่งเป็นทับทิมพม่าดิบ ทับทิมเนื้อแก้วสีชมพูเข้มใสนะครับ แล้วก็ตัวเพชรที่ประดับจะแบ่งเป็นเพชรเกสรกับเพชรกุหลาบนะครับ ซึ่งเพชรตรงกลางเม็ดยอดเนี่ยเขาจะเป็นเพชรเกสรนะครับ โดยที่เพชรเกสรตรงกลางขาวแล้วก็ เล่นไฟใช้ได้เลยนะครับ เล่นไฟดีข้างในตำหนิน้อยครับ ส่วนเพชรกุหลาบก็เล่นไฟไม่บอดเช่นเดียวกัน มาในเรือนพุ่มแบบนี้ สวยหวานแบบนี้ อยากให้พี่ๆที่รักงานเก่าแล้วก็ชอบงานที่ เอ่อ เป็นพุ่มๆ ชอบงานเก่าที่มีความละเอียดในชิ้นงานนะครับ รีบกด ซี เอฟ กดจองเข้ามาได้เลย ก้านแหวนและตัวเรือนมาในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ก้านแหวนหนาไม่บางนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็นพุ่ม บอกได้คำเดียวว่าสวย แหวนแบบนี้ใครใส่ก็ดูดี ใครใส่ก็ดูงามครับ สามารถที่จะเป็นแหวนไว้ใช้ใส่ติดนิ้วโดยเฉพาะการใส่ชุดไทยได้เลย กดจองมาเลยครับ มาต่อกันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ กับเข็มกลัดผีเสื้อเพชรงานเก่าครับ สวยจริงๆ อ่า ถ้าพี่ๆสะสมงานเก่าห้ามพลาดนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ สิบสี่ เค น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด กรัมประดับด้วยทับทิมพม่าดิบนะครับ แล้วก็เพชรกุหลาบจำนวน ห้าสิบสี่ เม็ด รวม แปดสิบสี่ ตังหน้ากว้างเนี่ยของตัวเข็มกลัดอยู่ที่ สี่จุดเก้า คูณ สองจุดเจ็ด เซนติเมตร ขนาดใหญ่ไม่เล็กเลยนะครับ ราคาขายส่งต่อ สามหมื่นห้าพัน บาท ชิ้นงานสวยดุจดั่งมีชีวิตจริงๆ เป็นขนาดที่ใส่เห็นชัดนะครับ ไม่ใหญ่เวอร์ แล้วก็ไม่ได้เล็กจิ๋ว เป็นขนาดกลางๆนะครับ ตัวชิ้นงานลวดลายเหมือนผีเสื้อจริงๆเลย เขาจะขึ้นเรือนนะครับ ฝีมือของช่างเก่าเนี่ยสุดยอด ต้นนี้บอกเลยนะครับว่าช่างเก่าเนี่ยเขาฝีมือดี ช่างสมัยใหม่ไม่สามารถเลียนแบบได้เลย พลิกมาที่ด้านหลังก่อนเห็นทองไหมครับ ใช้ทองหนาเป็นสลักนะครับ ตรงกลางแบบนี้เป็นลักษณะของงานเก่า ตัวก้านเข็มกลัดเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ อันนี้ต้นซูมให้พี่ๆเห็นความชัดเจนของตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนด้านหน้าเป็นผีเสื้อเหมือนผีเสื้อจริงๆ เป็นงานเก่าที่ละเอียดแล้วก็น่าสะสมมากๆครับ กดจองมาได้เลยครับพี่ๆ กดจองกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆสะดุดตาแล้วก็ตกหลุมรักชิ้นไหนแล้วแล้วก็อย่ารีรอครับ รีบกดสั่งซื้อมาได้เลยเพิ่มเพื่อนกันหรือยังต้นย้ำอีกทีนะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนกันเข้ามา สามารถที่จะเป็นเพื่อนโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวามือนี้หรือพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้ ย้ำอีกทีว่า ไอ ดี ไลน์ ของทางร้านคือ แอท boonpitak แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค นะครับ ทุกชิ้นเป็นงานเก่างานมือสอง งานโบราณแท้ๆ ไม่ได้ทำใหม่ขึ้นมาดังนั้นจะมีอย่างละชิ้นเท่านั้นครับ และที่สำคัญก่อนจัดส่งต้นกับนิกเช็คสภาพ แล้วก็ชุบล้างทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใส่ทุกชิ้น วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่อยู่รับชมแล้วก็เมตตาร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาการอัปเดตในวันพรุ่งนี้คือช่วงบ่ายเวลาเดิมแล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย